สวัสดีนักเดินทางทุกท่านครับ ผม PhD.REYNOLDS และวันนี้เราอยู่ด้วยกันกับคอนเทนต์ เจ็ดพันหกร้อย เพชรฟรีใน patch สี่จุดสี่ สายฟรีไม่ควรพลาด จะมีอะไรกันบ้างเชิญรับชมรับฟังได้เลยจ้า อันดับแรกครับก็จะมาที่เกณฑ์ในการคำนวณก่อนนะครับสำหรับเกณฑ์ในการคำนวณของเราในครั้งนี้นะครับ จะเริ่มคำนวณนะครับตั้งแต่ patch สี่จุดสี่ อัปเดตเข้ามาเนาะซึ่งก็จะตรงกับวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคมครับ และสิ้นสุดวันที่ สิบสาม มีนาคม รวมระยะเวลาทั้งสิ้น สี่สิบสอง วันครับผม โดยข้อมูลในการคำนวณนะครับในครั้งนี้เนาะจะเป็นข้อมูลนะครับที่นำมาจาก Genshin Official แล้วก็ข้อมูลทางสถิตินะครับ เพราะฉะนั้นมั่นใจได้เลยว่าปริมาณ Primogems ที่คุณจะได้เห็นต่อไปนี้เป็นปริมาณ Primogems ขั้นต่ำที่คุณจะได้รับอย่างแน่นอน โอเคครับ มากันที่แหล่งที่มา Primogems แหล่งแรกกันเลยนะครับสำหรับ Event หรือว่ากิจกรรมนั่นเองนะครับ กิจกรรมใหญ่ของ patch นี้นะครับผมก็จะเป็นตัว Vibrant Harriers Aloft Inspiring Breeze นะครับก็จะเป็นกิจกรรมใหญ่ ซึ่งของรางวัลนะครับก็จะมี skin นะครับผมของ Xingqiu นะครับแล้วก็มี Cloud of Insight มงกุฎแจกแล้วก็แล้วก็มี Primogems ด้วยนะครับสำหรับการประเมิน Primogems นะครับก็จะประเมินไว้ที่ หนึ่งพัน Primogems จ้าลำดับถัดไปก็จะเป็นกิจกรรมย่อยนะครับสำหรับกิจกรรม Receiver of Friends from Afar นะครับก็เป็นกิจกรรมเกี่ยวกับการทำอาหารนะครับผมเป็นกิจกรรมย่อยเนาะก็จะประเมิน Primogems อยู่ที่ สี่ร้อยยี่สิบ Primogems นะครับถัดไปครับ Journey Through Highlining Magic Terrain นะครับผมก็เป็นกิจกรรมเกี่ยวกับ h e r i s h u นะครับซึ่งก็เป็นกิจกรรมใหม่เนาะในส่วนนี้เดี๋ยวก็รอติดตามกันในเกมแล้วกันนะครับผมก็เป็นกิจกรรมย่อยก็จะก็จะประเมิน Primogems อยู่ที่ สี่ร้อยยี่สิบ Primogems จ้า ถัดไปนะครับก็จะเป็น Event Combat หรือว่าต่อสู้นะครับผมสำหรับ Triumph and Frenzy นะครับซึ่งก็เป็นกิจกรรมย่อยเช่นกันนะครับก็จะประเมิน Primogems อยู่ที่ สี่ร้อยยี่สิบ Primogems นะครับผมเพราะฉะนั้น Primogems นะครับที่มาจากกิจกรรมนะครับก็จะอยู่ที่ สี่ร้อยยี่สิบคูณสามบวกหนึ่งพัน เท่ากับ สองพันสองร้อยหกสิบ Primogems จ้า ถัดไปครับก็จะเป็นการทดสอบตัวละครนะครับผมในรอบนี้ก็จะมีตัวละครมาให้เราทดสอบกันทั้งหมด สี่ ตัวละครด้วยกันนะครับ ก็จะประกอบไปด้วยเชียนหยิน นาฮิดะเซียว แล้วก็ยาเอมิโกะนะครับผมก็เป็น สี่ ตัวละครเนาะ ยี่สิบคูณสี่ เท่ากับ แปดสิบ Primogems นะครับ ถัดไปครับก็จะเป็น Daily Login หรือว่า Login รายวันนั่นเองนะครับผมสำหรับการ Login รายวันในครั้งนี้นะครับ เราจะสามารถ Login ได้ทั้งหมด ห้า ครั้งด้วยกันนะครับ ก็จะประกอบไปด้วยวันที่ สี่ สิบเอ็ด สิบแปด ของเดือนกุมภาพันธ์ แล้วก็วันที่ สี่ สิบเอ็ด ของเดือนมีนาคมนะครับรวมทั้งสิ้น ห้า ครั้งเนาะ ยี่สิบคูณห้า เท่ากับ หนึ่งร้อย Primogems จ้า ถัดไปก็จะเป็น Live Version ใหม่เนาะ ในระหว่าง Live เนี่ยก็จะได้รับ Stellar Jade นะครับ ผ่านโค้ดนะ ซึ่งโค้ดเนี่ยก็จะแจกระหว่าง Live ก็จะได้โค้ดละ หนึ่งร้อย Primogems นะครับ สาม โค้ดเนาะ เพราะฉะนั้นรวมทั้งสิ้นจะเป็น สามร้อย Primogems จ้า ถัดไปก็จะเป็นอัปเดต patch สี่จุดสี่ สำหรับอัปเดต patch สี่จุดสี่ เนี่ย เวลาเราล็อกอินเข้ามานะครับ ทางผู้พัฒนาเนี่ยก็จะส่งจดหมายนะครับเข้ามาให้เราเนาะซึ่งในจดหมายเนี่ยก็จะมีเจ้าตัว Primo Gems นะครับแนบมาในจดหมายด้วยนะครับผมก็จะได้ทั้งสิ้น หกร้อย Primo Gems นะครับ ถัดไปก็จะเป็น Daily Commission นะครับผมหรือหลายคนก็จะติดปากเรียกว่า Quest รายวันนั่นเองนะครับสำหรับตัว Quest รายวันนะครับก็จะได้วันละ หกสิบ Primo Gems นะครับระยะเวลา patch เนี่ย สี่สิบสอง วันนะครับ หกสิบคูณสี่สิบสอง เท่ากับ สองพันห้าร้อยยี่สิบ Primo Gems จ้า ลำดับถัดไปก็จะเป็น Content End Game นะครับผมอย่าง Abyss นะครับสำหรับผู้เล่นที่ไม่ได้ลง Abyss ก็ไม่ต้องกังวลนะครับ ผมได้ทำคำนวณแยกเอาไว้ให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับผู้เล่นที่ลง Abyss นะครับ Abyss นะครับจะมีการ Reset นะครับ โดยการ Reset หนึ่งครั้งเนี่ยเราจะสามารถลงได้ทั้งหมด สี่ ชั้นด้วยกัน ก็จะเป็นชั้น เก้า ถึงชั้น สิบสอง โดยจะได้ชั้นละ หนึ่งร้อยห้าสิบ Primo Gems นะครับ คูณ สี่ นะครับ ก็จะได้เป็น หกร้อย Primo Gems นะครับผม แล้วก็ระยะเวลา patch เนี่ย จะมีการ reset ทั้งหมด สาม ครั้งด้วยกัน ก็จะประกอบไปด้วยวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สิบหก กุมภาพันธ์ และวันที่ หนึ่ง มีนาคมนะครับผม ก็จะเป็น สาม ครั้งเนาะ เพราะฉะนั้น หกร้อยคูณสาม เท่ากับ หนึ่งพันแปดร้อย Primo Gems จ้า ถัดไปก็จะเป็น Paimon's Bargain นะครับ หรือว่าร้านค้าของ Paimon นั่นเองเนาะ ในส่วนตรงนี้เนี่ยก็จะมีการ reset ทั้งหมด สอง ครั้งนะครับ ก็คือประจำเดือนกุมภาพันธ์ แล้วก็ประจำเดือนมีนาคมนะครับ เมื่อ reset เนี่ยก็จะได้ Intertwine Fates นะครับ ทั้งหมด ห้า เม็ดด้วยกันนะครับ ต่อการ reset หนึ่งครั้ง เพราะฉะนั้นมีการ reset สอง ครั้งเนี่ยก็จะได้เจ้าตัว Intertwine Fates หรือว่าเม็ดกาชาสีชมพูทั้งหมด สิบ เม็ดด้วยกันนะครับ ถัดไปครับก็จะเป็นอีเวนต์ของ Lantern Rite นะครับ ค่อนข้างจะพิเศษนะครับผมสำหรับปีนี้เนาะ ซึ่งจากภาพนะครับผมก็ได้ทำการไฮไลท์สีเขียวเอาไว้นะครับผมว่ามีกิจกรรมนะครับพิเศษนะครับที่มีชื่อว่า May Fortune Find You นะครับ ซึ่งกิจกรรมนี้นะครับก็จะให้เจ้าตัวเม็ดกาชาสีชมพูหรือว่า Intertwine Fates ทั้งหมด สิบ เม็ดด้วยกันนะครับ แบบจุกๆกันไปเลยเนาะสำหรับสายฟรีก็จะสิ้นสุดที่ตรงนี้แล้วนะครับ ได้ทั้งสิ้น เจ็ดพันหกร้อย Primo Gems กับอีก ยี่สิบ Intertwine Fates นั่นเองนะครับ อ้อเพิ่มเติมนิดนึงนะครับสำหรับอีเวนต์นะครับผมก็ในรอบนี้ก็เช่นเดิมนะครับ ก็จะมีการแจกตัวละคร สี่ ดาวฟรีนะครับ กับกิจกรรม Friends at the Doorstep นะครับผมก็สามารถเลือกตัวละครหลีเย่ได้ หนึ่ง ตัวนะครับผมแล้วก็เล็งกันไว้ได้เลยนะว่าใครจะจับจองนะครับผมเป็นตัวละครตัวไหนนะครับผมก็ถือได้ว่าเป็นกิจกรรมที่ดีกิจกรรมหนึ่งนะครับในช่วง Lantern Rite หรือว่าตรุษจีนนั่นเองนะครับลำดับถัดไปก็จะเป็นของผู้ที่สนับสนุนเกมกันแล้วนะครับสำหรับผู้ที่สนับสนุนเกมเนาะก็จะมีสิ่งแรกเลยก็คือพรรายวันนะครับซึ่งในกรณีนี้ผมจะใช้ตัวย่อว่ามูลนะครับเจ้าตัวพรรายวันเนี่ยก็จะได้วันละ เก้าสิบ Primo Gems นะครับระยะเวลา patch สี่สิบสอง วัน เก้าสิบคูณสี่สิบสอง เท่ากับ สามพันเจ็ดร้อยแปดสิบ Primo Gems จ้าลำดับถัดไปครับก็จะเป็น บี พี หรือว่า Battle Pass นั่นเองนะครับสำหรับตัว Battle Pass นะครับผมก็จะได้ทั้งสิ้นนะครับ หก ร้อยแปดสิบ Primogems แล้วก็บวกกับเม็ดกาชาสีชมพูหรือว่า Intertwine Phase ทั้งหมด สี่ เม็ดด้วยกันนะครับลำดับถัดไปนะครับก็จะเป็นในส่วนของการวิเคราะห์กันแล้วนะครับสำหรับการวิเคราะห์นะครับอันนี้ก็จะเป็นกราฟนะครับที่แสดงถึงสัดส่วนนะครับหรือว่าปริมาณเปอร์เซ็นต์ Primogems ที่จะได้รับจากแหล่งต่างๆนะครับผมสำหรับผู้เล่นที่เป็นสายฟรีนั่นเองเนาะจะเห็นได้ว่าผู้เล่นที่เป็นสายฟรีเนี่ยหลักๆเลยนะครับจะได้ Primogems นะครับจากการทำ quest รายวันหรือว่า Daily Commission นั่นเองครับรองมาก็จะเป็น Event เนาะอยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ครับแล้วก็อันดับที่สามเนี่ยก็จะเป็น Abyss อยู่ที่ ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์เนาะแล้วก็จะไล่มาตามลำดับนะครับ แปดเปอร์เซ็นต์ สี่เปอร์เซ็นต์แล้วก็ หนึ่งเปอร์เซ็นต์นะครับผมลำดับถัดไปนะครับก็จะเป็นการวิเคราะห์นะครับว่าผู้เล่นที่เป็นสายฟรีกับผู้เล่นที่สนับสนุนเกมเนี่ยจะได้เจ้าตัว Primogems นะครับแตกต่างกันเท่าไหร่นะครับผมโดยกราฟนี้นะครับแกน X นะครับก็คือผู้เล่นสายต่างๆเนาะ เอฟ ทู พี คือสายฟรีแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ บี พี คือเติม Battle Pass อย่างเดียว Moon คือเติมพรรายวันอย่างเดียวแล้วก็ Moon บวก บี พี เนี่ยคือเติมทั้ง Battle Pass แล้วก็พรรายวันเลยจะเห็นได้ว่าสายฟรีแท้นะครับกับผู้เล่นที่เติมทั้ง Battle Pass แล้วก็พรรายวันเนี่ยจะได้รับนะครับ Primogems นะครับแตกต่างกันถึง ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียวนะครับหรือว่ามีโอกาสกดกาชานะครับได้มากกว่าผู้เล่นที่เป็นสายฟรีอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดหก เท่าโดยประมาณนะครับถัดไปนะครับก็จะเป็นในส่วนของสรุปกันแล้วนะครับอันนี้ก็จะเป็นตารางสรุปเนาะทางด้านซ้ายนะครับ Type นะครับก็จะเป็นสายของผู้เล่นต่างๆ เอฟ ทู พี คือสายฟรีแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ บี พี คือเติม Battle Pass อย่างเดียว Moon คือเติมพรรายวันอย่างเดียว แล้วก็ Moon บวก บี พี เนี่ยคือเติมทั้ง Battle Pass แล้วก็พรรายวันเลย จะเห็นได้ว่าผู้เล่นที่เป็นสายฟรีแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะได้ทั้งสิ้น เจ็ดพันหกร้อยหกสิบ Primogems นะครับแต่ถ้าหากว่าคุณไม่ลง Abyss เนี่ยคุณก็จะได้ทั้งสิ้น ห้าพันแปดร้อยหกสิบ Primogems นะครับแต่ถ้าทำทุกอย่างเลยเติมพรรายวันด้วยเติม บี พี ด้วยแล้วก็ลง Abyss ด้วยรับไปจุกๆ หนึ่งหมื่นสองพันหนึ่งร้อยยี่สิบ Primogems กันไปเลยนะครับถัดไปนะครับผมก็จะทำการนะครับเปลี่ยนนะครับเจ้าตัว Primogems นะครับให้อยู่ในรูปของ Intertwine Phase หรือว่าเม็ดกาชาสีชมพูนั่นเองนะครับผมจะเห็นได้ว่าสายฟรีแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะได้ทั้งสิ้น หกสิบเจ็ด Rolls นะครับแต่ถ้าไม่ลง Abyss เนี่ยได้ ห้าสิบหก Rolls นะแต่ถ้าเติมพรรายวันด้วยเติม Battle Pass ด้วยลง Abyss ด้วยรับไปเลย เก้าสิบเก้า Rolls แบบจุกๆกันเลยนะครับผมสำหรับคอนเทนต์ของเรานะครับก็จะมีเพียงเท่านี้เนาะสำหรับใครที่มีแผนครับจะกดนะครับตัวละครที่มาใหม่ใน patch นี้นะครับไม่ว่าจะเป็นยาเอมิโกะเซียวนาฮิดะหรือว่าเชวียนหวินก็ขอให้โชคดีกับการกดกาชาด้วยนะครับสุดท้ายนี้ผมคงจะต้องขอตัวลาไปก่อนขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะบ๊ายบายจ้า